สวัสดีตอนเช้าค่ะ เช้านี้ก็จะพามาดูต้นหอมเลยนะคะ เราไม่ได้เก็บใบเหลืองออกประมาณ 2-3 วันนะคะ ก็ ไม่ได้เข้ามาเก็บได้แต่รดน้ำค่ะ วันนี้ก็จะพามาดูค่ะ มีบางคนสงสัยว่าต้นหอมเลยปลูกไป1เดือนแล้วเก็บใบกิน เก็บใบกินยังไง ลักษณะของต้นหอมเลยนะคะ เขาปลูกแล้วจะไม่ลงหัวนะคะ เวลาเราลอกใบเหลืองๆ ใบเหลืองเนี่ยทีแรกเขาก็จะเป็นใบเขียวอยู่ค่ะ เวลาเรากินเราก็จะลอกใบแบบนี้แหละค่ะไปกิน แต่ทีนี้เราไม่ได้เดินเข้าสวนนะคะ พอจากเขียวปุ๊บเขาก็กลายเป็นเหลืองค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูอันที่เขียวๆนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือใบที่ล้มแบบนี้นะคะ เราสามารถเก็บแล้วนำไปทำกับข้าวได้นะคะ เนี่ยค่ะ อายุประมาณ1เดือนนะคะ ใบเขียวๆอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถลอกออกได้เรื่อยๆค่ะ ต้นหอมเลยเขาจะมีลักษณะพิเศษกว่าต้นหอมอื่นๆ ก็คืออย่างเงี้ยค่ะ ยิ่งลอกออกก็ยิ่งแตกนะคะ เราก็จะเก็บใบแบบนี้ที่เขาหักลงมาอย่างนี้ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็เก็บแบบนี้ค่ะ ไปกินนะคะ พอลอกดูลักษณะนะคะ เนี่ยค่ะ เมื่อเราเก็บแล้วเนี่ย ต้นที่เขากำลังจะแตกแล้วเราไปช่วยเขาแบบนี้ นอกจากจะช่วยให้เขาแตกได้ไวขึ้นนะคะ ก็ยังได้ใบมากินอีกด้วยค่ะ ก็เนี่ยค่ะ ต้นหอมเลยที่ว่ายิ่งกินยิ่งเยอะ ยิ่งกินยิ่งแตก แล้วก็1เดือนก็สามารถเก็บใบที่เขียวๆที่เขาเพิ่งหักกินได้นะคะ ส่วนใบเหลืองเนี่ยเราก็เก็บทิ้งไปด้วยค่ะ ก็เป็นการตกแต่งต้นหอมเลยไปด้วยในตัวนะคะ เดี๋ยวอันนี้เราก็จะมาทำการเด็ดเก็บใบเหลืองทิ้งออกค่ะ เขาจะได้ไม่ต้องหาสารอาหารไปเลี้ยงใบเหลืองอีกนะคะ เพราะว่าใบเหลืองเขาก็สังเคราะห์แสงไม่ได้แล้ว เราก็เอาออกไปเลยค่ะ ก็จะทำให้ต้นเขาดูสวยและก็แข็งแรงขึ้นด้วยค่ะ